จูฬโคสิงคสูตร ตอนสอง ความงามแห่งพรหมจรรย์ จากพระไตรปิฎกเล่มที่สิบสอง มัชฌิมนิกาย มูลปัณณาสก
หลวงพ่อเจ้าขา ในตอนที่แล้ว หลวงพ่อได้เมตตาเล่าถึง การที่พระพุทธองค์ทรงชี้แนะอุปสรรคในการปฏิบัติ แก่พระเถระทั้งสามรูป หนูอยากทราบว่า หลังจากนั้น การสนทนาดำเนินต่อไปอย่างไรคะ
เจริญพรโยมวาสนา หลังจากที่ทรงชี้แนะแนวทางการปฏิบัติที่สูงขึ้นไปแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสถามพระเถระแต่ละรูปว่า ด้วยคุณธรรมอะไรที่พวกเธอได้อยู่จำพรรษามาแล้ว ทำให้ป่าโคสิงคสาละวันนี้น่ารื่นรมยิ่งนัก นี่เป็นคำถามที่ลึกซึ้งมากนะโยม เปรียบเหมือนการถามว่า อะไรคือความสุขหรือความงามสูงสุดในการปฏิบัติธรรมของท่าน
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะ แล้วพระเถระแต่ละรูปได้ทูลตอบว่าอย่างไรบ้างคะ
คำตอบของแต่ละท่านนั้น สะท้อนถึงจริตนิสัยและคุณธรรมที่ท่านโดดเด่นอย่างชัดเจนเลย ท่านพระนันทิยะได้กราบทูลเป็นรูปแรกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ไม่ได้คิดถึงตระกูล ไม่ได้คิดถึงลาภสักการะ แต่ข้าพระองค์มีความเพียรมีสติสัมปชัญญะ เพื่อการบรรลุฌานสมาบัติที่พระองค์ทรงแสดงไว้ เมื่อข้าพระองค์ได้เข้าฌานสมาบัติเหล่านั้นแล้ว ก็มีความคิดว่าเป็นลาภของเราหนอ ที่เราได้มาบวชในพระธรรมวินัยอันประเสริฐนี้ ด้วยเหตุนี้แหละพระเจ้าข้าที่ทำให้ป่าโคสิงคะนี้น่ารื่นรมสำหรับข้าพระองค์ คำตอบของท่านพระนันทิยะนั้น แสดงให้เห็นว่าท่านเป็นผู้ยินดีในสมถะ มีความสุขอยู่กับความสงบอันประณีตของฌานสมาบัตินั่นเอง ต่อมาท่านพระกิมพิละได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ก็ไม่ได้คิดถึงตระกูลหรือลาภสักการะเช่นกัน แต่ข้าพระองค์มีความคิดอยู่เสมอว่า เราเป็นผู้มีส่วนแห่งธรรมอันน่าอัศจรรย์ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรู้ยิ่งเห็นจริงแล้ว เมื่อข้าพระองค์ได้พิจารณาเห็นความจริงและความอัศจรรย์ของพระสัทธรรม ก็มีความคิดว่าเป็นลาภของเราหนอ ด้วยเหตุนี้แหละพระเจ้าข้าที่ทำให้ป่าโคสิงคะนี้น่ารื่นรมสำหรับข้าพระองค์ คำตอบของท่านพระกิมพิละนั้น แสดงให้เห็นว่าท่านเป็นผู้ยินดีในการพิจารณาธรรม มีความสุขอยู่กับการเห็นความจริงและความอัศจรรย์ของพระสัทธรรม
แล้วท่านพระอนุรุทธะล่ะคะ ท่านเป็นผู้เลิศทางทิพยจักษุ คำตอบของท่านคงจะพิเศษกว่าใครเพื่อนแน่ๆเลย
ถูกต้องเลยโยม ท่านพระอนุรุทธะได้กราบทูลเป็นรูปสุดท้ายว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องทางโลกเช่นกัน แต่ข้าพระองค์เป็นผู้มีทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ สามารถมองเห็นสัตว์ทั้งหลายในพันโลกธาตุได้เหมือนการมองดูมะขามป้อมที่วางอยู่บนฝ่ามือ ข้าพระองค์มีความเพียรตั้งมั่น เพื่อทำให้ทิพยจักษุนี้บริสุทธิ์ยิ่งขึ้นไปอีก เมื่อข้าพระองค์ได้เห็นโลกธาตุอันกว้างใหญ่ไพศาลด้วยทิพยจักษุนี้ ก็มีความคิดว่าเป็นลาภของเราหนอ ด้วยเหตุนี้แหละพระเจ้าข้าที่ทำให้ป่าโคสิงคะนี้น่ารื่นรมสำหรับข้าพระองค์ คำตอบของท่านพระอนุรุทธะนั้น แสดงให้เห็นว่าท่านเป็นผู้ยินดีในวิชา คือความรู้อันวิเศษที่เกิดจากการปฏิบัติ มีความสุขอยู่กับการได้เห็นความจริงของโลกธาตุที่คนทั่วไปไม่สามารถมองเห็นได้ เปรียบเหมือนนักเดินทางสามคนนะโยม คนแรกคือท่านพระนันทิยะ มีความสุขกับการได้พักผ่อนในโรงแรมที่หรูหราและสงบสุข คือฌานสมาบัติ คนที่สองคือท่านพระกิมพิละ มีความสุขกับการได้ศึกษาแผนที่และประวัติศาสตร์ของดินแดนที่เดินทางผ่าน คือการพิจารณาธรรม ส่วนคนที่สามคือท่านพระอนุรุทธะ มีความสุขกับการได้ขึ้นไปบนยอดเขาที่สูงที่สุด แล้วมองเห็นทิวทัศน์อันกว้างไกลสุดลูกหูลูกตา คือทิพยจักษุ แม้ความสุขของแต่ละคนจะแตกต่างกันไป แต่ทั้งหมดก็ล้วนอยู่บนเส้นทางเดียวกัน และเป็นความสุขที่ประเสริฐกว่าความสุขทางโลกทั้งสิ้น
เมื่อพระพุทธองค์ได้ทรงฟังคำตอบของพระเถระทั้งสามรูป แล้วพระองค์ทรงสรุปว่าอย่างไรคะ
พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ประทานสาธุการแก่พระเถระทั้งสามรูป จากนั้นพระองค์จึงได้ตรัสถามพระสารีบุตร ซึ่งเพิ่งจะเดินทางมาถึงในภายหลังว่า ดูกรสารีบุตร เธอมีความคิดเห็นว่า ในบรรดาปฏิปทาของภิกษุสามรูปนี้ ปฏิปทาของใครน่าเลื่อมใสที่สุด ท่านพระสารีบุตรได้กราบทูลว่า ปฏิปทาของพระเถระทุกรูปล้วนน่าเลื่อมใส แต่ข้าพระองค์มีความคิดเห็นว่า ปฏิปทาของท่านพระอนุรุทธะนั้นน่าอัศจรรย์และยากที่ใครจะทำตามได้ จากนั้นท่านพระสารีบุตรได้กราบทูลถึงปฏิปทาของตนเองว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ส่วนตัวข้าพระองค์นั้นมีความยินดีในการกำหนดรู้จิตของบุคคลอื่น และการจำแนกธรรมโดยพิสดาร ด้วยการปฏิบัติเช่นนี้เอง ที่ทำให้ป่าโคสิงคะนี้น่ารื่นรมสำหรับข้าพระองค์
ในที่สุดเราก็ได้ทราบถึงความงามในการปฏิบัติของเหล่าอัครสาวกองค์สำคัญแล้วนะคะ
ถูกต้องเลยโยม เมื่อพระเถระทั้งสี่รูปได้กราบทูลจบลง พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสสรุปในตอนท้ายว่า ดีแล้ว ดีแล้ว สารีบุตร คำตอบของพวกเธอทั้งหมด ล้วนเป็นไปตามคุณธรรมที่ตนได้บรรลุแล้วทั้งสิ้น จากนั้นพระองค์จึงได้ตรัสถึงความงามที่สมบูรณ์ที่สุด ที่ทำให้ป่าโคสิงคะนี้ งามอย่างแท้จริงว่า ป่านี้จะงามอย่างสมบูรณ์ที่สุด ก็ต่อเมื่อภิกษุกลับจากบิณฑบาตแล้ว นั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรง ดำรงสติ แล้วทำที่สุดแห่งทุกข์ให้แจ้งได้ นี่คือการชี้ให้เห็นว่า เป้าหมายสูงสุดที่แท้จริงของการปฏิบัติทั้งหมด ก็คือการบรรลุเป็นพระอรหันต์นั่นเอง